ปั๊บ reset step
Perfect step back move.
reset ไม่ ติด reset ใหม่ reset ใหม่ฮะโอ้โหโคตรเท่เอ้า reset ใหม่ฮะอ่ะแล้วหลงฮะในจังหวะนี้ หลง ฮะ
It's only a few seconds remaining.
แถวบ้านเรียกมึนเมาหมัดเมา
Mid-range jumper goes in.
หมัด โดน เล่นแบบเป็นเมทำแต้มที่แท้ true อะ reset ปั๊บชน high speed เข้าไปใต้แป้นแล้วห่วงสั่นแน่นอนจังหวะนี้ฮะห่วงสั่นไปดิเจอกัน ใต้แป้นให้2ไปรอเลย รู้จัก MVP Final หรือเปล่าฮะอย่าเกะกะ AD เดี๋ยวล้มไปเจ็บนะเว้ย AD ไลน์ไม่ไลน์เล่นได้อยู่โอ้โหแล้วไปฮะ high speed พอปึ๊บมาอ่ะแล้วสบายเลยฮะจังหวะนี้นุ่มๆนุ่มๆ
That was a successful
เคาะบอล reset ปั๊บแล้วเปลี่ยนทิศทางนี่ฮะลมเปลี่ยนทิศแล้วเจอผม
roll there.
side step shoot เท่ๆไปฮะ โอเค
It hits the rim, but does NBA grabs the rebound.
wide open นะ อ้าวแล้วห่วงสั่นเลยฮะแบบนี้
Passes.
อย่าขวางทางนี่มันอะไรเนี่ย
Nice assist.
AD เดี๋ยวก็เจ็บหรอกมาขึ้นเทียบ MVP Final ได้ยังไงฮะเนี่ยโอ้โหดูกระโดดดิห่างกันครึ่งตัว Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ขอบาวหน่อยพี่ มีใครอยากดู Jaylen Brown ไหมกดหนึ่งให้หน่อย Jaylen Brown ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยกล้ากดเท่าไหร่มันเล่นยาก อยากเห็นพี่ลำบากเหรอ โอเค ขอบคุณมาก ไปฮะ Jaylen Brown วันนี้จะเฉิดฉาย Jaylen Brown น้องบาวอยู่ไหนวะเนี่ย โหแล้วตีเดิมว่ะเฮ้ยตีเดิมว่ะ ผมนี่ MVP Final เลยนะครับผม นี่ฮะ ไม่เป็นไร ID เก่าเราเล่นมาถือว่าเยอะอยู่อันนี้ไม่ถึง Mastery 3โชว์ไม่ได้ Jaylen Brown ชั่วโมงบินในการเล่น Jaylen Brown มากกว่า1ชั่วโมงแล้วกัน <laughs> ชั่วโมงบินถือว่าน้อยมากๆ reset reset ชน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  เคาะได้ high speed reset high speed reset แป๊บนึงท่อง skill ก่อน reset มัน reset จังหวะเคาะจังหวะ high speed ได้ reset จังหวะเคาะเคาะเคาะ high speed back step reset โอ้มันใช้ double back step ได้ป่าวะ
All the players are ready.
เดี๋ยวลอง ดู
Get ready for the game to begin.
โอ้ได้นี่หว่า โอเคอะ เจอกันนะแปลงร่างเป็น
The offense is moving up the court.
MVP Final Jaylen Brown ปะทะเจมส์ฮาร์เดนเลย นะครับผมเดี๋ยวดูกันว่า
Nice pick and roll.
ใครเป็นลุงหนวดที่แท้
Great.
true อะ Jaylen Brown นี่ทรงหนวดเหมือนเจมส์ฮาร์เดนแต่ว่าหนวดจะน้อยกว่านิดนึง ไปฮะแล้วรบกวนฟ้าไปลูกแรกแล้ว rebound อะตก
A forced shot, and it hits the rim.
เป็นของเรา ดูผม reset ชนฮะ reset ปั๊บ แล้วชนล่วงไปหนึ่งฮะแล้วนี่ฮะ
He steps back to create space.
back step ปั๊บหลอกส่ง
AD with Big D on that chase down block.
อ๋อมันไม่มีหลอกส่งแน่เลยใช่ป่ะ Jaylen Brown อ่ะเหมือนตัวละครมันจะหลอกส่งไม่ได้นะเพราะจังหวะเมื่อกี้
Not a good shot.
ตั้งใจหลอกส่งเลยนะ ครับกดเร็วมากฮะ
He forced that one.
Jaylen Brown ฮะไปฮะแล้วปั๊บ reset ปั๊บแล้ว back step ปั๊บเนี่ยมันหลอกส่งไม่ได้ฮะ โอเคไม่มี lob ส่งนะครับ เดี๋ยวเราลอง เล่นแบบเป็น
He passes.
main ทำแต้มที่แท้ true reset มาชน
That was a successful pick, and there's only a few seconds remaining.
high speed เข้าไปใต้แป้นแล้ว ห่วงสั่นแน่นอนจังหวะนี้ฮะ ห่วงสั่นไป
Their score of the game.
ดิ เจอกัน ใต้แป้นให้2ไปรอเลย รู้จัก MVP Final หรือเปล่าฮะ อย่าเกะกะ AD เดี๋ยวล้มไปเจ็บนะเว้ย AD อย่าขวางทาง เดี๋ยวเป็นผอ.โรงพยาบาลอีก AD เจ็บรัวๆเฮ้ยระวัง steal ระวัง steal นี่ speed แล้วจริงไหมเนี่ยเดินช้าจังเลยว่าเกมรับไปไหนเจมส์ฮาร์เดนไปไหนไปด้วยฮะระวัง steal ระวัง steal ต้องโดนสักดอกวะ อุ้ยดาวดาวแล้ว
That quick crossover took the defender's ankle.
ซ้อนให้แล้วนะล็อกไซด์นะครับผม
Good ball movement makes scoring easy.
แต่ไม่ทันนะถ้าเป็น AD จังหวะเมื่อกี้บินเลยมันมี pump fake หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดิ
He passes.
pump fake เอ้ามี pump fake เหรอฮะเอา alley-oop ไปก่อน สบายสบาย ดีเป็นยานิสก็
Perfect vision.
ต้อง alley-oop
Nice assist. Great teamwork.
ได้เล่นได้ฮะ เล่นได้ แล้วโดนไหม ถ้าเป็น AD จังหวะนี้คือยังไงก็โดนมั้ง
Takes the three, and it's good.
วะ มันเป็นยานิสนะดิเอาล็อกไซด์บอกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ฮะโอ้โหแล้วไปฮะ high speed ขอปื๊บมาอ่ะแล้วสบายเนี่ยฮะจังหวะนี้
Nice pick and roll.
นุ่มๆนุ่มๆได้อยู่ได้อยู่
Steps in for the layup and scores. He passes.
เฮ้ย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 โอ้โห
Good ball movement makes scoring easy.
เดินโคตรช้าเลย
The offense is moving up the court.
เกมรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เกมรุกได้อยู่นะครับ reset มา high speed เปลี่ยนฝั่งแล้ว
Perfect step back move.
side step นี่ฮะแล้วโล่งๆเน้นๆส่งให้เพื่อนเอ็มบีแล้ว dunk ห่วงสั่นเรียบร้อยฮะไม่เป็นไรฮะไม่
AD with Big D on that chase down block.
เป็นไร ไม่เจ็บ ไม่เจ็บกัดฟันไว้ ไม่เป็นไรจังหวะเมื่อกี้มันเป็นจังหวะโอ้โหแล้วเจอฮาเดนเหลี่ยมโอ้โห ตายแล้วอาล็อกไซด์
Easy layup for 2 points.
มันใช่อาล็อกไซด์ที่เป็น AD เกมก่อนหน้านี้ป่ะฮะเนี่ย
That was a successful pick and roll right there.
เคาะบอล reset ปั๊บแล้วเปลี่ยนทิศทางนี่ฮะลมเปลี่ยนทิศแล้วเจอผม side step shoot เท่ๆไปฮะ โอเค
It hits the rim, but does Embiid grabs the rebound.
wide open นะ อ้าวแล้วห่วงสั่นนี่ฮะแบบ นี้
He passes.
อย่าขวางทางนี่มัน อะไรฮะเนี่ย
Perfect vision. Nice assist.
AD
Great teamwork.
เดี๋ยวก็เจ็บหรอกมาขึ้นเทียบ MVP Final ได้ยังไงฮะเนี่ยโอ้โหดูกระโดดเดี๋ยห่างกันครึ่งตัว อ่อนแอ AD ขออนุญาตบูลลี่เลย แต่ MVP Final ผมเฮ้ย moderate โอเค
Not a good shot.
อ่ะ
He forced that one up.
เฮ้ยเฮ้ยอันแน่ <laughs> จะตบจะตบจะตบฮะจะตบฮะทำเล่นของ ปั๊บ reset step
Perfect step back move.
reset ไม่ ติด reset ใหม่ reset ใหม่ฮะโอ้โหโคตรเท่โคตรอ้าว reset ใหม่ฮะอ่ะแล้วหลงฮะในจังหวะนี้หลงฮะ
There's only a few seconds remaining.
แถวบ้านเรียกมึนเมาหมัดเมา
Mid-range jumper goes in.
หมัด โดน reset จนเมาหมัดฮะ ไปยืนรอกันใต้แป้นเลย จะตบผมสินะ
He passes.
ยากฮะ อาจจะตบได้แต่ไม่ใช่วันนี้โคตรเท่เลยวะแล้วติดแดงฮะ defense ใช้ได้แต่เดิน
A forced shot,
ช้าไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
and Anthony Davis grabs the rebound.
ไม่ทันนะเนี่ย speed อยู่ด้วยนะวิ่งโคตรช้าเลยฮะแต่ defense ใช้ได้ นะครับสำหรับ
Nice pick and roll.
Jaylen Brown แต่เดินช้าไปหน่อย โซนพื้นที่ให้เพื่อนไม่ได้แค่ตามประกบคนเดียวยังลำบากเลยนะแล้ว rebound ตกเป็นของผมแน่นอนนะโอ้โห ป๊าบ reset ป๊าบแล้วปื๊ด
He steps back to create space.
ป๊าบปื๊ดป๊าบปื๊ดป๊าบหลังสกรีนคมๆไปฮะ moderate แล้วไงใครสนโอเคเพื่อนเรา rebound โอ้แล้วเท่เลย ฮะ
That dunk almost shattered the back.
ปล่อยบอลช้ามากเกตวิ่งช้านะครับจังหวะเมื่อกี้หลังสกรีนวิ่ง แล้ว shoot เกตช้ามากครับติดเหลืองนะเมื่อกี้
Great pass.
เผลอๆติด แดงด้วยคือแบบมินแดงอ่ะมันก็เลย
This game went down. Nice rebound.
ไม่ค่อย work มี stack อยู่นะเมื่อกี้
Not a good shot. He forced the final whistle has been blown.
แล้วเรียบร้อย ฮะ
The game's over.
เพื่อนแบก <laughs> สบายสบายดู MVP ฮะนี่ฮะ MVP ฮะ MVP Final ของจริงคือนี่ฮะ5 rebound Embiid ฮะ จบไปดู8คะแนนดู ก็ได้อยู่พี่ก็ได้อยู่นะ Jaylen Brown ก็ไม่ได้แย่ฮะ แต่เกมรับเดินช้าไปหน่อย3คะแนนน่าจะยิงไม่ได้ไหม